หยอดปุ๋ยพร้อมไหม
สวัสดีนะครับผมอยู่ผมบางที่หลังพลังสูบเดียวนะครับวันนี้ ทางหน้าดีครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาดู โปรเจกต์
ขวาเลย
ของช่างนะนะครับวันนี้เป็นรถอะไร
รถเข้าสวน
นู่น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 รถเข้าสวนเรียกรถอะไรนี่มันลองลองด้วยไงนะ
เอามาลองเนี่ย
ลองเสร็จแล้วเหรอ อันนี้ ส่งเจ้าของเขาใช่ไหมเจ้าของเขาสวนนี้
สวนสวนของ
อ๋อของ อ่ามาดู เรียกรถอะไรเนี่ยนี่ขับ ขับหน้าขับหลังนะ
ขับทั้งสองเขาเนี่ย
เฮ้ยเลี้ยวอะเลี้ยวแล้วหน้าแล้วหลัง
เขาเห็นหนูบรรทุกยางไปไงเขาบอกไง
เลี้ยวแล้วหน้า
ไว้บรรทุกยาง
สวัสดีครับพี่ อ่าอันนี้ เลี้ยวแล้วหน้านะครับ นี่เป็น รถไถเดินตาม มาโปรเจกต์สีเขียวๆแบบนี้
ขับมันขับมันเมื่อกี้ลองแล้วลอง
มันไหมครับ
สดๆแล้วเมื่อกี้ได้เพิ่งออก
เหรอ อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
นะ ไม่รู้เจ้าของเขาไปบรรทุกอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวต้องถามถามท่านนะ
อันนี้บรรทุกของได้ด้วยนะ
สวน
เหรอ
จังหวัดเลย
อ๋อส่งจังหวัดเลย
สวนเขาอยู่ในเลย
แต่มาลองนี่เฉย เป็นไงบ้าง ไม่ลองที่ลุยๆแบบ นั่นหน่อยอ่ะเป็นปีนอ่ะ
มันก็ปีนมาทั่วหมดวิ่งมา
เหรอ
วิ่งมาจากตรงนี้
นี่ก็เครื่องกี่แรงอ่ะ
เครื่องนี้มันเครื่องผมไม่ใช่เครื่องเขาเครื่องเขาอยู่ที่บ้านเอาไปเปลี่ยนเครื่อง
อ๋อ
อันนี้บอกว่าสิบเอ็ดแรงมาลอง
โอเคไหมได้ไหมสิบแรงอ่ะ
โอเค
ถ้าขับสี่ก็ก็อืดๆหน่อยใช่ไหมเออสิบเอ็ดมันก็พอได้นะพูดถึงอ่ะ
เอาจะไปวิ่งตรงไหนดีเอาเลยว่า
เอาเลยเอาเลย
นี่ มึงขับปะ มึงขับ เอาไปเอาเอาเอาดูช่วงไหนไม่รู้อ่ะเอาเอาแถวนี้ก่อนมั้ย
ทำโค้ง
วิ่งวนน้ำป่านี่ เอากลับไปแล้วแกบอกว่านะ
โอ้ บรรทุกอย่างเดียวไม่ต้องดำใช่ไหม
ไม่ดัง
ไม่ดำ
ทำแบบ
อ้าวคันเร่งอยู่ไหนอะ
ราคาถูกอ่ะอันนี้ อันนี้ยังไม่ติดเลยเดี๋ยวไปติดที่นู่นให้เขา เพราะว่ามีเขาเร่งมืออย่างเดียวเพราะว่ามัน
อ๋อ
เราเครื่องเขาเป็นคนละรุ่นคนละอย่างกันไงเราไป
อ๋อโจทย์
ติดแล้วเร่งเท้าไม่ถูก
โจทย์เขาให้ราคามาให้
ใช่
เขาเรียกว่า
ให้เฉพาะตัวรถมา
อ่า
ทำให้ทำแค่นั้นเดี๋ยวเขาไป
แต่เขาไปต่อเติมเอา
อยากได้อะไรเขาไปต่อเติมเอา
อ๋อ เขาอยากได้ประมาณนี้ ราคาเท่านี้ แล้วก็ทำส่งประมาณนั้นนะครับ
พอเราทำ เรียบร้อยทุกอย่างเลย
นี่นี่นี่
ขายมาถูกไหมเนี่ย
ประมาณนี้ อันนี้ก็เหลือเก็บเก็บอะไรบ้างเนี่ย
หรือเก็บสีเก็บอะไรเนี่ย
เก็บสีอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเจ้าของเขาไป จัดการเองใช่ไหม
ใช่เขาก็ไปเก็บสีนิดหน่อย
อ๋อ
เพราะ ช่วงนี้ไม่ไม่ไม่มีเวลาเอาสีโป๊ลูกไง
อ๋อ
เลยปล่อยไปอย่างนี้นะ
นี่นี่ปังมากนี่ไอ ออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับใครสนใจก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ รถนะเดี๋ยวลองกันเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไง
คือถ้าผมอยู่ที่บ้านก็อยู่ที่บ้านจอดรถจอดอีกสองคันนะรถไถอ่ะ
เหรอ
ได้ นั้นอันนั้นอันนั้นทำสเปคสูงเพราะว่า ราคาสูง
เหรอ
เครื่องเครื่องรุ่นใหม่เลย
อืม
เครื่อง แซด ที
ใกล้เสร็จยังอ่ะ
ห้าห้าสตาร์ทกุญแจ
ใกล้เสร็จยัง
ก็วิ่งได้หมดแล้ว แต่ยกเครื่องออกมาอีกคันนึงไปอีก
อืม โอเคมาเดี๋ยวลองกันเลย
ลองรถนี่
ไป เครื่องอี
เอาเอา
ทีร้อยสิบ
เอา เอาเอาวิ่งไปทางไหนก็ วิ่งวนป่าดีกว่า
อย่างนี้ก็ได้เนี่ยตรงตรงไหนก็ได้เดี๋ยวผมถ่าย
เดี๋ยวป่าด้วยแล้วก็เลาะถนนเนินๆเนาะแล้วก็วิ่งวนไปนู่นเนาะ
อ่า อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวผมอยู่อยู่ท้ายกระบะเนี่ย
มันไม่มีเนินๆเป็นเป็นเขาๆไง
เออ อันนี้ขึ้นยังไงนี่ปิดเลยไง
ฮะ
ไม่ต้อง
ปีนขึ้นไปเลยก็ได้
หรือเหยียบเขาของเขาอ่ะ
อันนี้แค่เปิดเฉยๆอันนี้แค่บังบังไว้
อ๋อ
บังข้างล่าง
อ่ะ สตาร์ทมือเนี่ยนะของแท้ <laughs>
รถฝากเขาเนี่ย
เอ้าเข้ามาใช่ไหม
รถไอ้นู่นนะครับรถรถกระบะแล้ว
เออ ผมอะไรซิ่งด้วยแน่ ผมอะไรยุคเก้าศูนย์นะเนี่ย
ติดปืนกลดีเปล่า ฮะ
นะได้นะเนี่ย
ติดตรงนี้
ทรงทรงได้นะเนี่ย
แล้วสีเข้า
ทรงเอาไปไอ้ เป็นรถค่ายอ่ะ
สีเข้ากับป่ามากเลย
อืม เจ้าของเขาจะเอาสีนี้ใช่ไหมเขาบอกคอนเซปต์มา
ใช่เขาขอสีเขาขอสีนี่มา
อ๋อเขาบอกคอนเซปต์มาประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขาไปใส่เครื่องแล้วตัดมือเขาเครื่องเขาคงมีสตาร์ทมือมั้งตาร์ทกุญแจมั้ง อันนี้เครื่องร้องนะครับไม่ใช่เครื่อง ของลูกค้านะ อันนี้เราจะส่งไปแค่โครงรถนะครับ โครงนี้กี่เกียร์นะสามเกียร์
ครับ
ไป
ด้านหน้าสองถอยหลังหนึ่ง
อ๋อ แล้วขับสี่เข้าตรงไหนอ่ะ อ๋อเข้าขับสี่ไว้แล้ว
สี่เลย
อ๋ออันนี้ นี่ร้อยสิบ อืม เป็นไงเป็นไง ไปเรื่อยๆเนี่ยกระบะ เป็นพื้นกระบะนะครับพื้น เอาไว้บรรทุกของได้นะครับ เบาะเด็กก็นั่งสบาย แต่เวลาฝนตกต้องเข้าร่มมาเนี่ย
ใช่เขามีเบาะ
<laughs> เบาะผ้า พวงมาลัยหนักไหม
หนักหนักหน่อย
พอได้นะ
พอได้
เพราะน้ำหนักมันเยอะละ เดี๋ยวก็มาลองกันเฉยๆนะฮะลอง test ให้ลูกค้านะครับ ลอง test เพื่อที่จะพร้อมส่ง นี่อันนี้ ใส่ขับสี่อยู่แล้วนะครับ นี่เราไม่ลองความเร็วนะเพราะว่าเราจะ มาอยู่ในป่านะครับ
เออ
ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ในสวนยางลุยได้หมด แน่ สบาย แม่ เท่จริงๆนะครับเหมาะกับการเข้าสวน ข้างหลังก็จะเป็นแหนบนะครับ ข้างหลังเป็นแหนบ อ่าเผาก็เหมือนเดิมนะครับ สไตล์ช่างนะเลย โอเค โอเคนะครับประมาณนี้ นะถอยหลังอ่านี่ขับสี่แล้วนะครับขับสี่ตลอด ดูเพลาดูเพลาล่าง จะมี นี่นะ อ่า นี่นะครับ อันนี้ จะส่งวันไหนอะ ส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ ระยะกว้างอะไรนะ
เมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบมาสวยงาม โอเคนะครับผม ก็ โปรเจกต์นี้ก็ลูกค้าเขาจะไปทำเพิ่มเติม อ่านิดหน่อยใช่ไหม
แล้วแต่เขาจะไปดัดแปลง
แล้วแต่เขาเครื่องนี่ ของ ของช่างนะเป็นเครื่องทดสอบ เครื่องลูกค้ามีแล้วนะครับส่งแค่โครงไปอย่างเดียว แล้วก็ หลังคาไม่มีเนาะ ต้องทำหลังคาไหมไม่มี
หลังคาเนี่ยเขาให้เขาไปจัดการ
อ๋อเขาทำเองโอเค
ทำไปแล้วเสร็จแค่นี้ที่ตกลง
อันนี้ราคาเท่าไหร่ก็ ลองโทรมาถามช่างนะได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเคสำหรับวิดีโอก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ